สรุปดราม่าเอก HeartRocker ตั้งแต่ต้นจนจบ และไปดูดราม่าหม่อมถนัดแดกหลังประกาศปิดร้าน 6 สาขา ติดตามเรื่องราวทั้งหมดนี้ได้ที่ สวัสดีครับผมชาปีและนี่คือ Social What นะครับผมกลับมาแล้วกับวันนี้นะครับ และวันนี้เราจะมีเรื่องราวอะไรกันบ้าง เตรียมไปติดตามกันเลยนะครับ แต่ก่อนอื่นอย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยมันมีคลิปใหม่คุณจะได้ไม่พลาดนะครับ และที่สำคัญคุณจะได้คุยกับเขารู้เรื่องครับผม และไปที่เรื่องราวแรกของเราในวันนี้เลยกับสรุปดราม่าเอก HeartRocker ตั้งแต่ต้นจนจบ จุดเริ่มต้นจากอะไรเกิดขึ้นจากอะไร เราจะไปรู้กันเลยครับผม ว่าเรื่องราวนี้เกิดจากอะไร จุดเริ่มต้นนั้นเกิดจากการเรียกร้องให้พูดกรณีวันเฉลิมถูกอุ้ม แต่บานปลายเพราะคำว่าแฟนคลับปลอม สุดท้ายกลายเป็นการปกป้องเรื่องการบีบให้คนดังมาพูดเรื่องนี้เป็นสิ่งที่ไม่สมควร วันที่ 7 มิถุนายนที่ผ่านมานะครับแฮชแท็ก savehrk ได้ติดอันดับ 3 ของเทรนด์ Twitter นะครับ โดยจุดเริ่มต้นของเรื่องนี้นะครับมาจากเหตุการณ์ที่นายวันเฉลิมสัตย์ศักดิ์สิทธิ์นะครับเจ้าของเพจกูต้องได้ 100 ล้านจากทักษิณแน่ๆ ถูกลักพาตัวไปอย่างปริศนา ก่อนที่เรื่องจะบานปลาย สามารถไล่เลียงได้ดังนี้นะครับ 1. ระหว่างที่เอก HeartRocker นะครับ cast เกมอยู่นั้น ได้มีแฟนคลับบางส่วนขอให้เอก HeartRocker แสดงจุดยืนเรื่องการอุ้มนายวันเฉลิมว่าไม่เห็นด้วยอย่างไรก็ตามทางเอก HeartRocker ก็ถามคนที่ดูอยู่ว่ามันคือประเด็นอะไร และขอเวลาไปดูแท็กเพื่อศึกษาข้อมูลก่อน 2. อย่างไรก็ตามก็มีแฟนคลับบางส่วนบอกว่าให้เอก HeartRocker cast เกมต่อไปได้เลยไม่ต้องสนใจ สุดท้ายแฟนคลับสองฝั่งตีกันจนนัว 3. ต่อมาใน Twitter เริ่มมีคำวิจารณ์ต่อเอก HeartRocker ว่าทำไมคนติดตามเยอะทำไมถึงไม่แสดงจุดยืนเรื่องนายวันเฉลิม เพื่อเป็นกระบอกเสียงแทนประชาชน ด้านแฟนคลับอีกฝั่งหนึ่งก็มองว่าถ้าให้เขาแสดงจุดยืน แล้วเขาเกิดมีปัญหาต่อหน้าที่การงานจะทำยังไง แต่ฝั่งที่ให้แสดงจุดยืนก็สวนกลับมาว่ากลัวจะไม่มีคนมาเล่นเกมให้ดูเหรอ 4. หลังจากนั้นเอก HeartRocker ก็มีการระบายเรื่องนี้ในกลุ่มลับ ซึ่งต้องเป็นสมาชิกถึงจะได้เห็นใจความว่าคนที่ด่าเขาเหมือนแฟนคลับปลอมก็ไม่รู้จริงๆ ว่าเขาเป็นคนยังไง จากนั้นก็มีคนแคปภาพออกมาเผยแพร่จนถูกวิจารณ์อีกรอบประชดทำนองว่าใช่สิฉันเป็นแฟนคลับปลอม เดี๋ยวนี้พูดอะไรไม่ได้แล้วหรือ 5. สุดท้ายเอก HeartRocker ได้ทวิตข้อความว่าเอางี้ก่อนนะ ผมไม่ได้ว่าคนที่เรียกร้องให้ผมออกมาแสดงอะไรบางอย่างนะ เพราะผมเข้าใจเจตนาจริงๆ อันนี้อย่าเข้าใจผมผิดนะ ผมแค่ว่าคนที่ด่าเปิดหัวผมมาก่อนเลยเฉยๆแบบน้อยใจอะไรงี้ เอาแบบนี้ไหม ผมเปิดโอกาสให้ถามในทวิตนี้ดีกว่า ผมจะลองตอบดูอยากปรับความเข้าใจกันมากเลย 6. ทางแฟนคลับก็ได้ถามเรื่องทำไมถึงพูดว่าแฟนคลับปลอม ทางเอก HeartRocker ก็ตอบว่าเรื่องประเด็นที่อยากให้พูดถึง ผมทำได้แค่ fav หรือการกดหัวใจใน Twitter เป็นรูป favorite นะครับ แล้วให้คนตามไปฟังเองจริงๆครับ ส่วนเรื่องที่ผมเลือกโพสต์ในกลุ่มนั้นจะตีความว่ามันคือการระบายก็ได้เพราะผมเจอเยอะจริงๆอีกอย่างอย่าเพิ่งโมโหกันเลยนะครับคนอื่นด้วยนะผมอยากให้คุยกันดีๆได้จริงๆนอกจากนี้นะครับเอก HeartRocker นะครับยังบอกเพิ่มเติมว่ามันเริ่มตอนที่ผม stream อยู่แล้วไม่ทันได้รู้เรื่องราวนะครับแต่พอจะเริ่มหาข้อมูลโดนด่าไปก่อนแล้วแถมเจอเยอะมากๆด้วยก็เลยรู้สึกน้อยใจที่คิดว่าเขาไม่ได้ติดตามเราจริงผมก็เลยนิยามไปแบบนั้นคือย้ำว่าคนที่ด่าผมในช่วงเวลาแรกๆตอนนั้นนะครับก็เหมือนว่าแบบคนที่แบบเข้าไปด่าเขาเลยโดยที่ไม่ได้ฟังข้อมูลอะไรเลยนะครับก็คือจั่วหัวมาก็ด่าเขาเลยประมาณนั้นนะครับที่พี่เอกบอกว่าเป็นแฟนคลับปลอมๆพร้อมกันนั้นนะครับทางเอก HeartRocker ได้ขอโทษแฟนคลับที่บอกให้ไม่สนใจระหว่างที่ไลฟ์ด้วยว่าส่วนประเด็นแฟนคลับอยากให้ผมไม่สนใจเรื่องนั้นผมต้องขอโทษด้วยนะครับพวกเขาไม่น่าจะมีเจตนาที่ไม่ดีเพียงแต่ว่าในตอนนั้นมันเป็นแชทสดและผมเพิ่งจะรู้เรื่องก็รับมือไม่ทันกันต้องขอโทษจริงๆครับ8วันต่อมาจึงเกิดแฮชแท็ก savehrk นะครับเพื่อปกป้องพี่เอกจนแฮชแท็กนี้นะครับขึ้นเทรนอันดับหนึ่งในช่วงเช้าวันที่ผ่านมาและตอนเที่ยงก็หล่นกลับมาที่อันดับที่3ที่4นะครับและนี่ก็คือดราม่าร้อนแรงเลยสำหรับพี่เอก HeartRocker ที่ผมสรุปสั้นๆให้ฟังนะครับประมาณ8ข้อด้วยกันครับผมและนี่ก็คือการสรุปดราม่านะครับที่เกิดกับพี่เอก HeartRocker ที่ผ่านมาครับผมอ่ะแล้วก็ไปที่เรื่องราวดีๆที่เกิดขึ้นในโลกโซเชียลกันบ้างดีกว่านะครับกับกำหนดการถ่ายทอดสดใหม่ของ PlayStation 5 วันที่ 12 มิถุนายนนี้ครับและไปที่เกม ROV ครับแจกสบัดโปรโมชั่นประจำเดือนมิถุนายนนี้และไปที่ช่องของ Mymatenate นะครับได้ทำคลิปแจกเงิน
สวัสดีครับผม Mymatenate นะครับ วันนี้เรากลับมากับคลิปช่วยสังคมนะครับ เดี๋ยววันนี้เราแจกตังค์นะครับ คนละ500 <laughs> โดยความยินดีสู้ๆ เอาไป1,000เลยนะครับพี่ ให้เลย ใช่ครับ ขอบคุณครับ โดยความยินดี โดยความยินดี <laughs> เอาไปเลย
ไม่ครับขอบคุณครับ
รับไปรับไป
ไม่ครับ
วันนี้เราแจกตังค์ให้หลายคน
อ๋อ
เอาจริงๆ
โอ้ยขอบคุณขอบคุณครับ
ใช่ แล้ว500พอไหม
พอครับพอพอพอครับ
ไม่พอ ไม่พอ
พอพอครับพอพอครับ
เอาอีก500
เรื่องดีๆอย่างนี้เราต้องนำเสนอครับผมก็ไปดูคลิปเต็มๆได้ที่ช่องของ Mymatenate นะครับและไปที่ช่องของ Kyutae โอป้าครับซื้อรถใหม่ซึ่งเป็นรถเบนซ์ด้วย
ต้นคืออยากจะบอกขอบคุณทุกคนมากครับผมมันไม่ใช่เรื่องที่มาดีใจอะทุกคนมันเป็นเรื่องที่ผมต้องขอบคุณทุกคนอะคือแบบขอบคุณจริง ๆ มาก
ก็คือในคลิปนี้นะครับทาง Kyutae โอป้านะครับได้ขอบคุณแฟนคลับนะครับชื่อคลิปก็คือขอบคุณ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 นะครับและเขาก็ได้ไปออกรถใหม่นะครับนั่นคือรถเบนซ์ CL S53 ใช่ไหมวะซึ่งราคาที่ผม search ดูในเว็บไซต์นั้นอยู่ที่ประมาณ 5,350,000 บาทอันนี้ไม่รวม option นะ แล้วนี่ก็คือช่วงข่าวดีๆนะครับ แล้วไปต่อเลยที่ดราม่าหม่อมถนัดแดกครับผมลาก่อนหม่อมถนัดแดกเจอพิษโควิดประกาศปิดร้าน 6 สาขาครับผมลาก่อนหม่อมถนัดแดกเจอพิษโควิดประกาศปิดร้านไป 6 สาขา เผยกลับมาเปิดพร้อมกันทุกสาขาไม่ได้อย่างที่คาดหวังเอาไว้ เมื่อวันที่ 6 มิถุนายนที่ผ่านมานะครับพี่เสกของเราหรือว่าหม่อมถนัดแดกนั่นเองยูทูบเบอร์คนดังนะครับเจ้าของร้านอาหารข้าวแกงถนัดแดกนะครับได้โพสต์ Facebook แจ้งปิดร้านลาก่อนสารยาสาขาสารยาเป็นสาขาที่เก่าแก่ที่สุดต่อจากสาขากรุงเทพกรีฑาของร้านข้าวแกงถนัดแดกเกือบ 3 ปีที่ผ่านมาเราได้อยู่ที่นี่ที่สารยายอมรับว่าผูกพันกับสาขานี้และเสียใจที่ต้องประกาศปิดตัวลงอย่างถาวรอันเนื่องจากสถานการณ์โควิด -19 ที่ผ่านมาทำให้เราต้องหยุดให้บริการและให้กลับมาเปิดพร้อมกันทุกสาขาไม่ได้อย่างที่คิดจึงจำเป็นต้องเลือกกลับมาเปิดในบางสาขาที่พร้อมที่สุดก่อนและด้วยหลายปัจจัยหลายอย่างเช่นระยะเวลาด้วยความพร้อมและเงินทุนต่างๆจึงเป็นที่จะต้องประกาศปิดตัวลงแบบถาวรพร้อมกันทั้งหมด 6 สาขาดังนี้ ก็มีสารยา 8 ริ้วสิงห์บุรีมหาชัยพารากอนและเอ็มโพเรียมครับผม ผมและทีมงานและฝ่ายบริหารทุกคนนะครับพยายามแก้ปัญหาอย่างถึงที่สุดแล้ว เหตุการณ์นี้จะเป็นบทเรียนที่ดีกับเราในอนาคตถึงแม้วันนี้เราจะเสียใจแต่เชื่อเถอะครับเราจะไม่ยอมแพ้จึงขอเรียนแจ้งให้คุณ FC และลูกค้าที่สนับสนุนร้านข้าวแกงถนัดแดกโปรดทราบโดยทั่วกันนะครับขอบพระคุณสำหรับทุกๆกำลังใจครับข้าวแกงถนัดแดกหม่อมถนัดแดกก็คือหม่อมถนัดแดกนะครับก็ได้โพสต์ข้อความนี้นะครับลงไปใน Facebook นะครับโดยหลังจากโพสต์ข้อความดังกล่าวไปแล้วนะครับก็มีผู้เข้ามาให้กำลังใจและส่วนหนึ่งนะครับได้ทำการวิพากษ์วิจารณ์เป็นจำนวนมากถึงราคาอาหารและรสชาติของอาหารร้านนี้ล่าสุดเพจหม่อมถนัดแดกจึงได้โพสต์ข้อความตอบกลับอย่างดุเดือดกับชาวเน็ตที่มาวิพากษ์วิจารณ์ว่าไม่ขอโต้ตอบดราม่าใดๆแค่อยากจะบอกไว้ว่าพวกปากไวมือไววันมาศาลพกความมั่นใจแบบนี้มาด้วยนะครับเท่าที่เจอมาไม่เหมือนวันที่มือไวปากไวเลยสักคนฮ่าฮ่าฮ่าเห็นมีแต่ขอโทษขออภัยและให้เมตตาผมขอให้กฎหมายได้ใช้งานและรักษาสิทธิ์ของผมและของพนักงานทุกคนเร็วๆนี้จะมีให้ชมเป็นตัวอย่างครับท่านปัจจัยที่ได้มาหลังจากหักค่าทนายจะนำไปบริจาคให้มูลนิธิผู้พิการซ้ำซ้อนกันต่อไปครับผมทีมทนายรวยเละมึงพิมพ์สนุกกูฟ้องมึงสนุกกว่าเยอะดราม่าไร้สาระไอหาจิกฮ่าฮ่ากูอยู่ของกูดีๆเสือกหาเรื่องใส่ตัวกันเองเตรียมรับกรรมเถอะอู้และนี่ก็คือสรุปเรื่องราวดราม่าของหม่อมถนัดแดกนะครับหลังจากปิดร้านข้าวแกงถนัดแดกไป6สาขานะครับจะมีการเชือดลิงให้ไก่ดูแฮ่เชือดไก่ลิงดูแฮ่ถูกแล้วนะครับโอเคและนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้นภายในวันนี้นะครับชอบใจคลิปแบบนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจและที่สำคัญนะครับกด Subscribe เบาๆตรงนี้และกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยจนกว่าเราจะพบกันใหม่กับโซเชียลวัดวันนี้ลาไปแล้วสวัสดีครับ บาย